จะเป็นยังไงถ้าเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วมีคนบอกว่าจะขายรถใส่ถ่านให้กับคุณ จะเป็นยังไงถ้าเมื่อ สิบ ปีที่แล้วมีคนบอกว่าจะขายยานพาหนะให้คุณที่จะสามารถกระชากคุณจากหยุดนิ่ง Wow, what the fuck? ไปที่ความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงในแค่พริบตาในราคาแค่ สอง ล้านบาทเท่านั้น สองสิ่งนี้เกิดขึ้นจริงแล้วครับในโลกของเราจากชายผู้ที่ส่งจรวดออกไปนอกอวกาศและกลับมาที่เดิมได้
Congratulations to the SpaceX team!
และนี่ก็คือ Tesla Model สาม Performance กับค่าตัวเริ่มต้น สองจุดหนึ่งเก้าเก้า ล้านบาทครับ ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนชอบความแรง ไม่ชอบสัมผัสแรงจีที่กระชากให้หลังติดเบาะ และเกลียดความไอทีที่มาอยู่ในรถ คลิปนี้คงไม่เหมาะกับคุณ สำหรับเพื่อนๆที่อยู่ต่อนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ยุคที่มนุษย์สามารถเชื่อมสมองคนกับคอมพิวเตอร์และสั่งการด้วยความคิดได้ ยุคที่รถไฟฟ้าจากเทสลาไม่ได้สร้างมาเพื่อให้เป็นรถขับเองจากจุด A ไปจุด B แล้วประหยัดค่าน้ำมัน แต่เขาสร้างมาเพื่อสิ่งนี้ครับ Wow, what the fuck? ด้วยม้าที่พกมามากขึ้น สี่ร้อยหกสิบ ตัวกับแรงบิดหนักๆที่ เจ็ดร้อยยี่สิบสาม นิวตันเมตรครับ เขาสามารถพาสสารทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในรถนี้ไปสัมผัสแรง G ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเนี่ยได้แค่ สามจุดหนึ่ง วินาทีเท่านั้น นี่มันความแรงระดับ Supercar ในยุคนี้เลยนะครับเพื่อนๆ และผมไม่ได้พูดเกินจริง เพราะคุณสามารถขับเจ้าคันนี้กดเต็มเท้าออกตัวพร้อมกับ McLaren Artura แล้วเราจะอยู่เคียงข้างกันถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และจะตามหลัง Ferrari สองเก้าหก อยู่นิดหน่อยในสนามแข่งทางตรง แต่สิ่งที่เจ๋งกว่านั้นนะครับ ก็คือคุณไม่เป็นที่จะต้องจอดรถแล้วปรับเข้า Launch Control อะไรต่างๆ มันวุ่นวาย แค่ตรงไหนมีที่พร้อมกดคันเร่งเท้าขวาไปไป หนึ่ง สอง ร้อยแล้วครับผม โอ้โห เร็วมาก ด้วยแรงม้าที่มากขึ้นแต่น้ำหนักรถกลับเท่าเดิมเทสลาทำได้ยังไง ภายใต้รูปทรงที่ดูดุโหดขึ้น ยังคงพกมา สอง มอเตอร์หนึ่งหน้าหนึ่งหลังเหมือนเดิม แต่สิ่งที่ไม่เหมือนเดิมก็คือ มอเตอร์หลังใหม่ Gen สี่ พันขดลวดใหม่และสอดเข้าไปแบบปิ่นปักผม และอัพอินเวอร์เตอร์ใหม่ให้ปล่อยกระแสไฟได้มากขึ้น จนทำให้แรงม้าขึ้นเป็น สี่ร้อยหกสิบ ม้าในสเปคไทย แต่ที่อเมริกาได้ถึง ห้าร้อยสิบ ม้า เซ็ตช่วงล่างใหม่ทำให้เตี้ยลง สิบ มิลใส่โช้คไฟฟ้าที่ปรับแข็งอ่อนได้แบบเรียลไทม์และความใหม่ของเขาไม่ใช่แค่สิ่งที่มองไม่เห็นเท่านั้น นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ Tesla ในรุ่น Performance เนี่ยได้หน้าตารถที่ไม่เหมือนกับรุ่นธรรมดาสักทีครับ โอ้โห เยี่ยมมากนายมัสครับเพราะหน้าใหม่ไฟใหม่ แต่ในรุ่นท็อปสุดอย่าง Performance ณประเทศไทยนะครับ เราจะได้นี่ครับ ลิ้นหน้าที่คอยแหวกอากาศ channel อากาศ และช่องปล่อยลมด้านข้างที่เป็น Air Curtain ครับ ช่วยลดแรงยกด้านหน้าได้ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ครับ ล้อหน้าหลัง ยี่สิบ นิ้วครับ แต่เพิ่มหน้าสัมผัสยางหลังใหญ่ขึ้นอีก สี่ เซนหรือ สี่สิบ มิลครับ ตามแบบฉบับ Supercar ล้อลายใหม่ที่มีมาในเฉพาะรุ่น Performance เท่านั้น ซึ่งบ่งบอกเลยว่ารุ่นนี้รุ่นแรงสุด แต่ก็อีกไม่นานหรอกครับที่สาวกจะสามารถไปเปลี่ยนล้อในรุ่น Standard ให้เหมือนกับ Performance ได้ และชิ้นส่วนของล้อสามารถแกะออกมาได้เพื่อลดน้ำหนักครับ แต่ว่ามันก็อาจจะไม่สวยนะครับ แล้วก็เลยไม่แกะดีกว่า แต่ล้อลายแบบนี้ก็ช่วยลดลมหมุนที่อยู่ในล้อได้ครับ แน่นอนเบรกใหม่อัปเกรดให้ดีขึ้นเพื่อรองรับแรงม้าที่มากขึ้นครับ ส่วนด้านข้างก็เหมือนตัว Standard เหมือนตัว Standard เหมือนตัว Standard จนมานี่ครับ สปอยเลอร์หลังอันใหม่ลายคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้รถเขาดูดุขึ้น diffuser หลังอันใหม่ครับ เพิ่มความโหดมากขึ้น และนี่ครับสัญลักษณ์แห่งความวาร์ปครับ ถ้าเกิดเราเห็นสัญลักษณ์แบบนี้แปะในเทสลาคันไหนเนี่ยรู้ไว้เลยว่านี่คือความแรง ซึ่งปกติแล้วสัญลักษณ์แบบนี้ครับจะอยู่ในรถรุ่นที่ท็อปที่สุดของเทสลาอย่าง Model S Plaid แต่ตอนนี้มาอยู่ในรุ่น Performance แล้วซึ่งเป็นสิ่งที่ผมแปลกใจมากครับ เพราะอีลอนเคยประกาศไว้ว่าแบชแบบนี้จะมีในเฉพาะรุ่นท็อปที่สุดของแบรนด์อย่าง Plaid เพราะนี่คือสัญลักษณ์แห่งที่สุดของมอเตอร์จาก Tesla ที่ใช้คาร์บอนไฟเบอร์พันรอบโรเตอร์หรือพันลวดทองแดงอีกที สิ่งที่ได้ก็คือมอเตอร์รอบจี๊ดขึ้นส่งกำลังไฟดีขึ้น จนทำให้เจ้า S Plaid กลายเป็นรถที่ทำสู่ หนึ่งร้อย ได้เร็วที่สุดในโลกทันทีที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า วิในปีนั้น และถามว่าถ้ามันดีขนาดนั้นแค่เอาคาร์บอนไฟเบอร์มาพันรอบมอเตอร์เนี่ยแล้วมันได้ผลดีสุดยอดอะไรแบบนั้นเนี่ยทำไมแบรนด์อื่นเขาไม่ทำมั่งล่ะก็เป็นคำถามที่ดีครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการทำแบบนั้นมันไม่ง่ายนะครับการจะเอาเส้นใยคาร์บอนไฟเบอร์ไปพันรอบขดลวดทองแดงเพราะว่าคุณจะต้องคำนวณค่าของการขยายตัวในความร้อนของสองวัสดุ ซึ่งมันมีค่าต่างกันเจ้าตัว ซี ที อี นี้ ซึ่งถ้าเราไปดูเนี่ยทองแดงเนี่ยจะมีค่า ซี ที ที่สูงกว่าคาร์บอนไฟเบอร์มากหรือพูดง่ายคาร์บอนไฟเบอร์เนี่ยค่าของเขาติดลบหรือพูดง่ายอีกทีนึงก็คือเมื่อมีความร้อนมากๆเนี่ยทองแดงจะขยายตัวเยอะขึ้นแต่ในขณะเดียวกันคาร์บอนไฟเบอร์กลับไม่ขยายตัว
เอานี่คันนี้เขาได้มอเตอร์คาร์บอนไฟเบอร์เลยเหรอครับ
เปล่าไม่ได้
อ้าวแล้วเราทำไม
เออก็อยากเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับว่ามันเจ๋งขนาดไหนอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับงั้นเรามาดูคาร์บอนไฟเบอร์ที่โมเดลสาม Performance คันนี้ได้นะครับนี่ทุกคนครับนี่คือ interior แบบใหม่นะครับที่อาเคียอีลอนเนี่ยตั้งใจวาดออกมาให้กลายเป็นอวกาศมากขึ้นครับเราจะมีเส้น ambient light โอบล้อมเราประหนึ่งว่าเรานั่งในยานอวกาศของเราจอใหญ่ขึ้นนะครับฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ใหม่ไหลลื่นมากขึ้นกว่าเดิมนะพวงมาลัยแบบใหม่นะครับสวยงามขึ้นแต่ใช้งานงงมากขึ้นเหมือนกันนะทุกคนเมื่อก่อนเนี่ยจะมีเกียร์อยู่นี้ใช่ไหมด้านขวาแล้วก็ไฟเลี้ยวเป็นก้านอยู่ด้านซ้ายการเข้าเกียร์เนี่ยเจ๋งมากนะเราจะกดจากในจอก็ได้จะขับไปข้างหน้าดันรถขึ้นไปอ่า จะหรือจะถอยหลังก็ดันลงมานะครับ ดูใช้งานไม่ถนัดมือดีครับ หรือจะกดจากข้างบนก็ได้นะครับประหนึ่งว่าเป็นเครื่องบินนะครับนี่ ready to take off ready ready let's go ปุ๊บอ่ากดเข้าไปดีอ่านี่คือความคิดสร้างสรรค์เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับถึงแม้ว่าอาจจะใช้งานไม่ค่อยถนัดมือเท่าไหร่ไฟเลี้ยวเนี่ยเปลี่ยนมาให้อยู่บนพวงมาลัยคุณสามารถสัมผัสได้โดยการใช้นิ้วแบบนี้ครับซึ่งโชคดีหน่อยนะครับที่ผมเนี่ยชินกับการใช้ Lamborghini Huracan Evo อาร์ ดับเบิลยู ดี มันก็เลยปรับไฟเลี้ยวคล้ายๆกันนะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆที่ขับ Lamborghini อยู่แล้ว แล้วมาขับ Tesla Model สาม รุ่นใหม่ จะไม่รู้สึกแปลกใจหรือตะขิดตะขวงกับไฟเลี้ยวที่อยู่บนนิ้วเราแบบนี้นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยเราก็ฝึกจาก Tesla ไว้ก่อน แล้วพอไปใช้ Lambo เนี่ยก็จะไม่รู้สึกแปลกใจอะไรอ๋อฉันใช้มาแล้วแบบนี้ธรรมดามาก และสิ่งที่เจ๋งมากๆนะครับคือเบาะของเขาครับนี่คือเบาะทรงสปอร์ตที่ผมชอบมากมีสัญลักษณ์ Plaid เอ้ย Performance แปะอยู่ตรงนี้นะครับแต่นอกจากความเท่แล้วการใช้งานจริงก็ดีขึ้นมากเพราะว่าเขามีตัวล็อกหลังเรามีตัวล็อกขาเราซึ่งในรถที่ความแรงขนาดนี้มันจำเป็นมากๆนะครับในการพุ่งทะยานไปข้างหน้าหรือว่าเข้าโค้งจากที่ผมได้ใช้มาเนี่ยมันมีประโยชน์มากแล้วก็นั่งกระชับแล้วก็ยังคงความสบายไว้อยู่ครับและด้วยความที่เป็นรุ่น performance ครับคุณจะได้สิ่งที่เจ๋งขึ้นมาในการปรับโหมดควบคุมรถของเขานั่นก็คือโหมดสนามแข่งซึ่งนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังตอนที่เราไปขับกันอีกรอบหนึ่งครับเพื่อนๆที่เป็นแฟนเทสลาคงเข้าใจอยู่แล้วนะครับว่านี่คือความไฮเทคที่รวมกับความมินิมอลด้วยการดีไซน์ interior ของเขาที่เป็น ดี เอ็น เอ ในทุกรุ่นของแบรนด์เขานะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยรวมถึงข้างหลังด้วยในโมเดลสามเนี่ยคันเขาไม่ได้ใหญ่มากมายเรียกว่ากำลังดีนะครับซึ่งถ้าเป็นคนทั่วไปเหมือนผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดก็ยังนั่งได้ปกติสิ่งที่อัปเกรดจากรุ่นที่แล้วนะครับก็คือจอหลังนะครับซึ่งจะให้เพื่อนๆเนี่ยเพลิดเพลินกับการดู YouTube Netflix นะครับหรือจะเล่นเกมโอ้โหนี่มันอัจฉริยภาพจาก elon musk ชัดๆแต่ต้องเล่นท่านี้นะครับเล่นเกม เวลานั่งรถเบื่อๆไม่อยากมองถนนแล้วแต่ผมว่ามันนั่งไม่มันดูไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ท่าที่ถูกต้องในการเล่นอาจจะเป็นแบบนี้ สมมุติว่าเราต้องเป็นผู้โดยสารนั่ง Tesla Model สาม Performance ไปพัทยา สอง ชั่วโมง สอง ชั่วโมงครึ่ง คุณก็จะไม่เบื่ออีกต่อไป เพราะว่าคุณจะเปลี่ยนไปโรงพยาบาลแทนเพราะปวดหลังครับ มันไม่น่า work เท่าไหร่นะไอ้มุมเนี่ยมันไม่ได้จริงๆนะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเนี่ยเราก็ยังได้หลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof สองบานใหญ่ๆ แบบนี้นะครับ แต่อย่างน้อยเนี่ย Facelift Highland Model Year สองพันยี่สิบสี่ whatsoever นะครับเขาก็ควรจะให้ม่านไฟฟ้ามานะเพราะว่าด้วยความที่ประเทศไทยนะครับอากาศมันจะไม่ค่อยเหมือนกับมิสซิสซิปปีนะครับซึ่งมันร้อนมากๆครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของคลิปเราคลิปนี้ครับฟิล์ม Hi-Kool Ceramic Black Night เจ้าฟิล์มตัวนี้ดำมืดด้านนอกแต่ใสเคลียร์จากภายในลดแสงจ้าตอนกลางวันเพิ่มความใสชัดตอนกลางคืนแถมยังกัน ยู วี จากแดดที่ส่องผ่านหลังคาเราได้ถึง เก้าสิบ เก้าเปอร์เซ็นต์ และยังไม่กีดกันสัญญาณ Easy Pass อีกด้วย ไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้รถรุ่นอะไร จะเป็นไฟฟ้าหรือน้ำมัน ผมขอแนะนำฟิล์ม Hi-Kool Ceramic Black Night เลยครับผม เพื่อนๆที่สนใจสามารถติดต่อที่อยู่ที่ขึ้นได้ตามนี้เลยครับผม แต่สำหรับเพื่อนๆที่ออกรถใหม่นะครับ แล้วก็อยากติดฟิล์ม Hi-Kool ดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศ โดยบอกเขาว่าต้องการฟิล์ม Hi-Kool Ceramic Black Edition ได้เหมือนกันครับผม ตอนนี้ก็หมดห่วงเรื่องหัวร้อนแล้ว ฉะนั้นครับ ตอนนี้ไปลองขับสัมผัส สี่ร้อยหกสิบ ม้าบนถนนเมืองไทยกันครับผม โดยปกติแล้วนะครับ รถที่เป็นรถ High Performance ไม่ว่าจะแบรนด์อะไรก็ตามเนี่ย เราแค่ขึ้นไปขับ ขึ้นไปสตาร์ทรถ ได้ขับสักนิดนึงได้ feel ของรถพวงมาลัยต่างๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่ารถคันนี้มันไม่ใช่รถธรรมดา มันไม่สามารถขับให้นุ่มนวลหรือสะดวกสบายเหมือนรถบ้านได้ แต่ไม่ใช่กับ Tesla Model สาม Performance รุ่นใหม่คันนี้ครับ และคุณไม่ได้คิดเองครับ เพราะว่าโรงงานของเขาเนี่ยตั้งใจให้รถเขาเป็นอย่างนี้จริงๆ แต่แน่นอนครับหนึ่งในปัญหาของรถไฟฟ้าทั่วโลกเนี่ยก็คือเรื่องของน้ำหนัก น้ำหนักที่เยอะกว่ารถทั่วไป อย่างรถคันนี้ต้องมีตันแปดเป็นอย่างน้อย เวลาจะเข้าโค้งขับอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้ feel ของเรามันไม่ได้ รถมันไม่ค่อยเข้าโค้ง แล้วมันจะโยนมากเกินไป พูดง่ายๆคือเก่งแค่ทางตรง ซึ่งนั่นก็จริงครับ แต่เฉพาะในโมเดล สาม รุ่นก่อน ไม่ใช่โมเดล สาม Performance รุ่นปัจจุบัน
ซึ่งก็เป็นอานิสงส์มาจากการที่วิศวกรของเขามา set up balance ของรถให้เทคโนโลยีใหม่ มอเตอร์ใหม่ของเขาเนี่ยกระจายแรงบิดได้ดีมากขึ้นครับทำ peak power ได้อีก สามสิบสองเปอร์เซ็นต์และ peak torque ได้ดีขึ้นอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์
นั่นแปลว่าเราเนี่ยสามารถปรับบุคลิกของรถคันนี้ได้อย่างแท้จริงครับ เราอยากจะให้รถคันนี้เป็นคนที่เถนตรงสุดๆ ไม่ยอมเลี้ยวเลย หน้าดื้อโค้งสุดๆ เราแค่ปรับเขาผ่านหน้าจอตรงกลางให้รถเขาเนี่ยส่งกำลังไปที่ล้อหน้า เพื่อให้หน้าดื้อโค้งที่สุดครับ หรือเราอยากจะเพิ่มความขับสนุกให้รถเขาปล่อยๆ จอยๆ เรามากขึ้น ให้ไหลไปตามสายลมไหลไปตามทางคดเคี้ยวที่เราขับขี่เราก็ทำได้โดยการปรับไปที่ท้ายออกหรือ oversteer หรือถ้าเราอยากทำเวลาในสนามแข่งต้องการเวลาที่ดีที่สุดการเข้าออกโค้งได้ balance ที่ดีที่สุด เราก็ปรับเข้ามา balance ตรงกลางได้เหมือนกัน
สรุปแล้วรถที่มาจาก Elon Musk ได้สร้างมาตรฐานใหม่ในวงการ EV จริงๆครับ แต่มีสิ่งหนึ่งที่ขาดหายไป ที่จะทำให้การขับรถเขาเหมือนกินกะเพราแต่ไม่ใส่ใบกะเพราอะไรคือสิ่งนั้น สิ่งนั้นก็คือเสียงครับ มันไม่เหมือนกับตอนที่ผมขับ ไอ ห้า เอ็ม หกสิบ หรือ Porsche Taycan Turbo S ที่แม้จะเป็นไฟฟ้าล้วน แต่มันมีความเร้าใจในการขับขี่ มันมีเสียงในการเหยียบคันเร่งที่มาเร้าอารมณ์เราทุกครั้งที่เรากดคันเร่งของเขาไป Oh my god. แต่ในการขับ Model 3 Performance ความเร้าใจมันกลับหายไป แต่เสียงที่ควรกลับหายไปแต่ไม่หายนั้นก็คือเสียงนอกรถครับ เพื่อนๆได้ยินไหม นี่ก็คือเสียงจากพัดลมนะครับที่ทำความเย็นให้กับแบตเตอรี่ของรถเขาแน่นอนว่าเทสลามาขับที่ประเทศไทยยังไงก็จะมีเสียงนี้ตลอดเวลาครับเพราะด้วยอากาศที่เย็นสดชื่นของบ้านเราแล้วครับถึงแม้ว่ารถเขาจะใหม่ขึ้นแรงมากขึ้นแต่น้ำหนักเท่าเดิมแน่นอนครับระยะทางต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยก็จะลดลงลงไปยี่สิบกิโลเหลือห้าร้อยยี่สิบแปดต่อการชาร์จหนึ่งครั้งจากแบตเจ็ดสิบแปดกิโลวัตต์อาวแต่ใช้ได้แค่เจ็ดสิบห้ากิโลวัตต์อาวแต่สิ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือการรองรับ fast charge แบบ ดี ซี สองร้อยห้าสิบกิโลวัตต์ที่ชาร์จสิบห้าทีก็วิ่งได้สามร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าเพื่อนโชคดีเจอตู้ชาร์จที่รองรับนะครับ
ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วภาพคงจะชัดเจน ถ้าคุณไม่ได้เป็นคนขับรถเร็ว ไม่ได้ชอบความล้ำของไฟเลี้ยวที่ต้องก้มลงมามองแทบทุกครั้ง หรือการเปลี่ยนเกียร์แบบทัชสกรีน รถคันนี้อาจจะไม่เหมาะกับคุณครับ แต่ถ้าคุณคลั่งไคล้ในแรงจี วันธรรมดาขับไปทำงานฝ่ารถติดอันน่าเบื่อ เพื่อรอที่เราจะได้ปลดปล่อยพลังของเขาในเสาร์อาทิตย์ ผมบอกเลยว่าไม่มีใครให้ได้มากกว่าในราคานี้เหมือนเจ้า Tesla Model สาม Performance คันนี้ครับ และใครกำลังหาฟิล์มใหม่อยู่ครับ ผมก็ขอแนะนำ Hi-Kool Ceramic Black Night ที่ช่วยปกป้องความร้อนและ ยู วี ได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แถมกลางวันก็เข้มกลางคืนก็ชัดไม่ต้องกังวลว่าจะเข้าช่อง Easy Pass ไม่ผ่านอีกด้วยครับ ถ้าใครสนใจครับรีบติดต่อได้ที่ที่อยู่ที่ขึ้นตรงนี้เลยครับผมสำหรับวันนี้ครับต้องขอขอบคุณ Tesla Thailand ที่ส่งน้อง Model สาม Performance คันนี้มาให้ผมได้ลองใช้กันเต็มๆครับ และที่สำคัญกว่านั้นขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ตามดูคลิปจนจบครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ